นี่เป็นเศียร เศียรฤาษีนารอด ลักษณะก็ ฟัน ลักษณะเฉพาะ มีครอบ ใช้ ดูข้างใน ไม่ได้ทำด้วยกระดาษ แต่ทำด้วย ไฟเบอร์ มีส่วนที่ ชำรุดนิดหน่อย ก็คือ ตรงนี้ แต่เวลาจะจำหน่ายเราก็ต้องชี้จุดว่ามีตรงนั้นตรงนี้บ้างนิดหน่อย เป็น ไว้สำหรับครอบครู ลักษณะของที่ที่บอกว่าเป็นฤาษี ก็ต้องมี อายุ ดูที่คิ้ว คิ้วนี่ขาว เอ่อ มีรอยที่ หน้าผากนี่รอยย่น มีหนวด ลักษณะนี้ ใบหูก็ ยาวใหญ่ ยาวใหญ่เป็นพิเศษ ก็ เรียกความสนใจได้พอสมควร ใครผ่านไปผ่านมาก็จะถามว่าราคาเท่าไหร่ คือเป็น ของที่ ชอบ ก็เลย ต้องหามา เพื่อที่จะเอามาจำหน่าย